พีค่ะพี่เชนค่ะวันนี้วงสวงเมกะโปรเจกต์สมชื่อเลยเป็นไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศก็ขอบคุณนะครับความอลังการในวันนี้นะคะขอบคุณทั้งสถานที่ขอบคุณทั้งช่องเจ็ดนะคะก็คือที่ช่วยถ่ายทอดนะคะแล้วก็พอกับออกอากาศนะคะขอบคุณสถานที่นะคะที่ทําให้ภาพออกมาอลังการสวยงามนะคะคืออุทยานร้อยปีกุลา กส,สารที่แห่งนี้นะคะที่ทำให้ภาพบรรยากาศเติมเต็มแล้วก็เต็มผิวสมบูรณ์ที่สุดเลยค่ะพี่เชนขับอย่างไรคะเรากดดันมากขนานีเราเป็นผู้ผลิตทั้ง4ี่บ้านนี้นะคะ่ะก็จะทำให้เต็มที่ครับกับโปรเจกต์นี้ครับผมไม่ได้มองว่าเป็นไม่ได้กดดันครับแต่จะเอาเอาทุกความคาดหวังมาเป็นแรงผลักดันของตัวเองครับให้ทำให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีที่สุดครับ เราเป็นแฟนอยากรู้มากว่าเรื่องที่เราจะถ่ายทาเป็นเรื่องแรกเราวรจะรู้อย่างลาที่ว่าเป็นเรื่องไหนสองเรื่องแรกที่เราทําการเปิดกล้องก่อนนีครับก็คือวิวาประทัพีครับกับสนิหาวโยชนิหาวโยครับเป็นคู่ของพี่ดินกับพี่โรบครับครับผมค่ะก็คือน่าจะน่าจะเดือนนี้ไหมคะเดือนนี้เดือนนี้ค่ะค่ะขอถามคู่ที่ กำลังจะเริ่มเริ่มกดเลยะเป็นไงคะคู่หลูสองคู่นี้เป็นลมเลยค่ะเปกนลอเตรียมความพร้อมเป็นไงบ้างคะสำหรับหมวดกับเจ้าหญิงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ออาทิตย์หน้าจะมีเวิร์กช็อปอะไรกันแบบว่าลงลึกแล้วค่ะก็เดี๋ยวรอเลยว่าจะเป็นยังไงค่ะเจ้าหญิงคะก็ ที่อเลยก็อาทน้าจะเยูเรื่องบทเรื่องเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆับเข้าคาแรคเตอร์ค่ะแล้วแล้วของเราก็คือจะเป็นเกี่ยวกับบูบูด้วยเนาะทางเป็นขับช่องเจ็ดเลยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะหนูซ้อมหนูซ้อมยิงปืนทุกวันเลยถ้าเราได้ไหมอะได้อยู่ค่ะใช่อยากเห็นเลยอ่ะเรยเลย อะไรใหม่เนาะคู่พี่ดินบ้างค่ะเป็นยังไงคะสำหรับเจ้าของไก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มาแสดงร่วมกันด้วยก็เลยแบบมีได้อ่านนิยายมาก่อนแกันท,ทั้งคู่นะคะแล้วก็ลองดูว่าพี่โรสเออพี่ดินกับน้องโรสหร <c oughs> พี่โรสกับน้องดินแล้วเวลาที่เราเห็นจากในนิยายเราจินตนาการแบบไหนแล้วก็พอมาสู่ซีรีส์เนี่ยจะเป็นคาแรคเตอร์แบบไหนค่ะ มึเป็นไงคะข่ตื่นเต้นยงไข่ตื่นเต้นแล้วค่ะได้แอบไปเรียน acting มานิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าเวิร์กช็อปค่ะจะได้ลงคาเร็กเตอร์ค่ะคู่เราจะมีมมึนไหม มึงมีทุกวันอยู่แล้วโอ้ยตนแตกเลยค่ะนแตกเลยต่ยแตกเลยลองเลยยกเดี๋ยวขอขอไปที่คู่ที่กำลังจะถ่ายใช่ไหมพี่ติพี่เชยก็คือพอสองนองมีครบก็จะเป็นสองนัดจะเป็นคู่อะขอขอคู่ี่พี่ฟ้ากับพี่พี่ชาลลอตนี่ค่ะค่ะเราเตรียมตัวยังไงบ้างพาสำหรับบอสเล็กจักเลขาได้รวยแล้วลูกก็ เตรียมตัวยังไงอะคะถ้าถ้าในช่วงที่ใกล้จะได้ถ่ายก็น่าจะมีการเวิร์ดช็อปกันค่ะแล้วก็น่าจะมีการเข้าบทกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าแบบตารางค่อนข้างโหดมากๆแล้วต้องมีการแบบเอ,อ่อทักขวักันให้เพียงพอเพื่อเตรียมที่จะลับมือกับตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามาเพราะว่าเรื่องนี้ก็มีแฟนคลับที่เริ่มถึงแฟนิยายค่อนข้างที่จะเยอะด้วยค่ะ ของหนูเริ่มอ่านนิยายก่อนค่ะว่าคาแรคเตอร์จะเป็นยังไงแล้วก็เออเขาเรียกว่าเหมือนวาดภาพของชลดาไว้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนที่จะได้เข้ากับบอสเลกหรืออัปลค่ะส่วนใกล้ๆวันน่าจะมีเวิร์กช็อปเป็นอีกทีแล้วหนูหนูว่าภาพเป็นแบบไหนคะสำหรับเลขาสไตล์ชาลอนนะคะเรื่องนี้รู้สึกว่ามันต้องใช้สเสน่ห์ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันคือคจุดมัดใจของบอสเลกค่ะก็เลยเดี๋ยวขอไปทําเสน่ห์หน้ากระจกคนเดียวก่อนว่าจะเป็นในรูปแบบไหนแล้วสวยค่ะส่วนมุมกล้องใดๆก็ ที่พวมกับต้องช่วยเรื่องนี้พี่ฟ้ารวยแล้วใช่ไหมคะเพราะปกติพี่ฟ้าจะเล่นแต่บทที่แบบว่าดนึงเรื่องนี้ก็คือรวยขนาดไหนเลยก็ก็พอได้ค่ะก็เป็นเจ้าของรีสอร์ทแล้วก็มีแบบรถซปเปอร์คงซปเปอร์คาให้ฟันขับได้ฟินๆกันบ้างาะเราก็สู้ชีวิตมาเยอะแล้วก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแนวแบบดาร์กดราม่าสนุนมากอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นผลงานที่หลายๆคนอาจจะอยากเห็นเราในลุค บอกบ้างแต่จริงๆมันก็มีความเหลื่อมๆปกติเวลาเราออกงานก็จะเป็นฟิลฟิลแบบนี้อยู่แล้วอาจจะไม่ได้ยากกับการที่จะต้องปรับุอะไรมากเพราะตัวจริงเราก็รวยสังนาฬพี่ฟาสังเกตนาฬิกาวันนี้นะคะนาฬิกาวันนี้ที่เห็นใน เปนเอ็กซ์ใช่ไหมนั่ทใช่ใช่ค่ะนี่ลูกชายคนใหม่ค่ะลูกชายคนใหม่ค่ะขอขอไปที่คู่คู่คู่หัวนิดนึงค่ะต้องทำยังไงบ้างคะรักกันจริงมงยังไงสำหรับโซลาร์รักกันจร่งงงก็สำหรับโซลาร์คันนี้น้ำหนึ่งก็รับบทเป็นไทยอจิมาค่ะค่ะในรับบทเป็นกระเพราค่ะแต่ว่าตอนปีกันไม่ค่อยห่วงค่ะไม่ห่วงตอนรักกันมากกว่าว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าปกติพอเราเป็นเพื่อนกันเราจะแบบว่าีกันหยองๆอยู่แล้วแต่ว่าพอ าำมุ้งมิงจากที่อ่านในนิยายอ่ะไม่ค่อยใกล้ตัวเราเลยค่ะก็เลยอาจจะต้องอาศัยการเวิร์กช็อปเขาช่วยค่ะต้องจูนกันเยอะไหมคะเพราะจริงเราเราก็ไม่ได้ตีกันนะเนาะแต่พอเราไปเล่นเราต้องตีกันเนี่ยต้องแบบว่าไม่ต้องจูนกันเยอะค่ะคือจากในนิยายก็จะเป็นการตีกันแบบพอให้น่ารักพอให้แบบหยิกกันนิดหน่อยหยิกกันแล้วก็จูบกันจูบไหยอ่ะไม่มีนะค่ะรอเลย ที่ที่ที่พิวขาพอพูดมาแบบนี้แล้วในฐานะเราเป็นร่วมกลับอะคะเราหนักใจไหมคะที่เราจะต้องแบบว่าเสิร์ฟให้เป็นแฟนอะเขาแบบว่าได้เห็นโมเมนต์ของแต่ละคู่ด้วยไบบจนอย่างเดียวค่ะไม่ได้หนักใจเพราะว่าเตรียมมาแล้วยังไงอะคะพี่ย้ำๆหน่อยได้ไหมยวไม่สดใหม่เอาเป็นว่าแต่ว่าน่าจะว้าวเป็นพออย คือเราต้องทำสำหรับการบ้านสำหรับคาแรคเตอร์ต่างๆใช่ไหมครับสารบ้านสำหรับต่างๆแล้วก็ทาากรบ้นสำหรับที่อยากจะเห็นกันเสริมแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเสริมแน่นอนใช่ครับแต่ว่าต่างสไตล์ใช่ไหมคะต่างสไตล์ครับเพราะว่าคาแรคเตอร์แต่ละคนก็ตามคาแรคเตอร์เลยครับเดี๋ยวขอมาฝากทางทีมพี่ชายของพี่จิ๊กฝาก็ขอฝากซีรีส์นะคะโฟร์เมนนะคะก็คือทั้งวิวาปัจตีนะคะนาทีร้อยเรสเสน่หาวายโยแล้วก็โซลคณีนะคะไว้ไว้บอกว่า กับทุกๆคนด้วยนะคะก็คือพวกเราแน่นอเต็มที่เต็มกําลังความสามารถแล้วก็สุดความสามารถของทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานผู้กํากับทุกคนก็พยายามเตรียมงานซัพพอร์ตให้เต็มที่เพื่อให้งานออกมาดีที่สุดนะคะให้ส่งกับที่ทุกคนรอคอยที่สุดกับในกับโปรเซสอันนี้ค่ะเชนนะก็ติดตามนะครับว่าเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของโปรเมนกันแน่นอนครับไม่ว่า เรื่องมันมาตั้งแต่งานแถลงข่าวนะครับซึ่งวันนี้วันวงวงนะฮะกะติอยู่แล้วว่าในโปรเจกต์ของเราจะยิ่งใหญ่กันขนาดไหนนะครับก็ฝากให้ติดตามด้วยนะครับกับบ้านบัติดวันนี้ทั้งสี่เรื่องนี้เลยครับโอเคขอบคุดค่ะยินดแป๊อนงับค่ะ